สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสับปะรดหัวแฉกกันนะคะ นี่สับปะรดหัวแฉก ดูจากแค่นี้ ค่ะ โดยริบบิ้นเราจะใช้ริบบิ้นแบบเนื้อทรายๆนะคะ ที่มันไม่แตก เพื่อที่เวลาเราทำตรงแฉกตรงนี้ มันจะได้งงเข้า มันจะไม่ตั้งชูขึ้นไปค่ะ โดยขั้นแรกเราก็จะตัดริบบิ้น อันนี้เราจะใช้ ริบบิ้นเบอร์สองแบ่งครึ่งค่ะ ยาวประมาณ สิบแปด นะคะ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้ว อย่างละสองเส้น สีละสอง เราก็จับมัน เข้าด้วยการพับครึ่ง พับครึ่งแล้วก็จับมาทีละเส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เราจะสลับสีกัน สีเหลือง ก็สีเขียวก็ ทับไป สีเหลือง เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ เราก็จะทับเส้นที่สามเมื่อกี้ ก็จับ รวบ สอด ก็จะได้มาแบบนี้ แล้วเราก็จะจับทีละเส้น เส้นไหนก่อนก็ได้ มาหนึ่งเส้น พาด ไปเฉียงตรงนั้นข้าม หนึ่ง เส้นที่สอง ทับไปเฉียง เส้นที่สามก็เฉียงทับไป เส้นที่สี่ สอด เก็บริบบิ้น ก็จะได้แบบนี้เหมือนวิธีทำส้มเลย เราก็จะจับมา เส้นไหนก่อนก็ได้ สมมติเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทางขวาทับไป เส้นที่สามทางขวาทับไป จับสามค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยเส้น ที่อยู่เฉียงที่สุดตรงนี้ ลงมา แล้วเอาเส้นทางขวาทางนี้ทับไป ค่ะ ปล่อยลงมา ทับขึ้นไป ปล่อยเส้นนี้ลงมา ทับไป ปล่อยเส้นที่เฉียงสุดลงมา ทับขึ้นไป ลงมาทับขึ้นไป แล้วมันก็จะเหลืออยู่สามเส้นนะคะ ข้างบน สามเส้นเฉียงข้างบนนี้ เราก็จะปล่อยเส้นตรงนี้ลงมา ค่ะ ปล่อยเส้นนี้ลงมา แล้วเหลือสองเส้น เส้นนี้เราก็จะสอดช่องที่ใกล้ที่สุด เข้าไป เส้นเดียว เราก็จะจับสอดช่องถัดไป เข้าไป ก็จะได้แบบนี้ จับ แล้วก็จะพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง ด้านจะเป็นแบบนี้ เราก็จะจับเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ ขึ้นมา แล้วมันจะข้ามช่อง ข้ามเส้นข้างหน้ามันไปหนึ่งเส้น แล้วก็ไปสอดใต้เส้นข้างหน้า ดึงขึ้นมา ค่ะ ทำอย่างนี้ไปทั้งหมดแปดเส้น เส้นที่หนึ่งไปแล้ว ต่อไปข้ามข้างหน้า สอดขึ้นไป เส้นที่สอง ข้ามเส้นหน้า สอดเส้นถัดไป เส้นที่สาม ค่ะ ข้ามข้างหน้า สอดเส้นถัดไป เส้นที่สี่ ข้ามข้างหน้า สอดเส้นถัดไป เส้นที่ห้า ไปเหมือนเดิม เส้นที่หก เส้นที่เจ็ด ไปเส้นสุดท้าย ข้ามข้างหน้า สอดเส้นถัดไป มันจะขึ้นมาบนนี้หมดเลย แล้วเราก็ทำแบบเมื่อกี้แบบเดิม อีกชั้นหนึ่ง เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สมมติเราเอาเส้น เส้นเหลืองนี้ก่อนก็แล้วกัน เส้นเหลืองนี้ ข้ามเส้นข้างหน้านะคะ ข้ามเส้นข้างหน้า สอดเส้นถัดไป ข้ามเส้นเขียวนี้ ไปขึ้นเส้นเขียวนี้ ทั้งหมดแปดเส้นเหมือนเดิม หนึ่ง ไปข้ามข้างหน้า สอดเส้นถัดไป ข้ามข้างหน้า สอดเส้นถัดไป นะคะ ข้ามข้างหน้า สอดเส้นถัดไป ไปจนครบ ทั้งหมดแปดเส้น ชั้นละแปดเส้นนะคะ มันจะดูยากนิดนึง เพราะเส้นมันจะพันกันค่ะ ครบแล้ว ก็จะได้แบบนี้ คล้ายๆฉลอมเลย หลวมๆ แล้วก็จะใส่เหรียญเข้าไปตรงก้นมัน แล้วก็ค่อยๆจับดึง จนเส้นช่องว่างนี้มันชิดสนิทกันนะคะ แล้วก็ดึงไปเลย อืม ตรงก้นมันเหรียญอยู่ข้างใน ทีนี้ต่อไปจะมาทำหัวมัน จับเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็พาดข้ามไปสองเส้นข้างหน้า หนึ่ง หนึ่ง สอง จับพาดลงไป ค่ะ ไปวนทางซ้ายนะคะ เส้นนี้ ก็จับพาดลงหน้าเส้นถัดไป จับเอาไว้ ก็เส้นนี้จับพาดหน้าเส้นถัดไป วนไปเลยค่ะจนครบ นี่พอเหลือสองเส้น เส้นนี้ เราจะไปสอดกับ นี่เส้นที่เราพับลงไปแล้วนะคะ สอดตรงนี้ นะคะ นี่นะคะเอาใหม่สอดเส้นนี้ เอาลงไปเลย แล้วเหลืออีกเส้นหนึ่งเส้นเดียว มันจะเข้าทางเดียวกับเส้นเมื่อกี้นี้ นี่แต่มันจะไปโผล่อีกช่องหนึ่ง ข้างๆกัน ค่ะ แล้วก็จับ ดึง ดึงจัดให้มันสวย มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำแหลมๆกัน เส้นใดก่อนก็ได้ สมมติเอาเส้นนี้ เส้นอย่างนี้ เราจะจะม้วนนะคะ โค้งใต้ โค้งมาทางนี้ แล้วก็จับสอด สอดทางเส้นของมันเลยค่ะ สีมันเลย มันจะข้ามไปสองเส้น มาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึง ค่อยๆดึง มันก็จะเป็นแหลมๆ นี่ แหลมๆนี่ค่ะ ทำทุกเส้นเลยเหมือนกัน โค้งไปทางขวา แล้วก็สอด เส้นตัวเอง สอดตรงเส้นตัวมันเองค่ะ เข้าไป มันก็จะโผล่ช่องนี้ ไปเส้นถัดไป เหมือนกันเลย ทำจนครบทุกเส้นนะคะ ทั้งหมดแปดเส้น ก็จะได้แบบนี้มา แล้วเราก็จะตัด นะคะ ทีละเส้นเฉียงเข้าไป แล้วแต่ชอบสั้นยาว ค่ะ เสร็จแล้วสับปะรดหัวแฉก เสร็จแล้ว